Angkaew พอดแคสต์ คัดสรรเรื่องราวน่ารู้เพื่อคุณ
สวัสดีค่ะ พอดแคสต์สารคดี ห้า นาทีวันนี้มาในตอนจิตวิทยาคนอ่อนไหวง่าย ง่ายเป็นพิเศษ อยู่กับคิมดี้และเดบบี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สังคมมักนิยามหรือมองคนอ่อนไหวง่ายว่าเป็นพวกเปราะบางทางความรู้สึก คิดมาก คิดเยอะเกิน ไม่มีความมั่นใจในตนเอง มนุษยสัมพันธ์ก็ค่อนข้างแย่ ดูอ่อนแอไม่มั่นคงทางอารมณ์เอาซะเลย จึงทำให้คนภายนอกรู้สึกรำคาญในความคิดมาก เพราะเรารู้สึกไปกับทุกเรื่อง เก็บทุกเรื่องมาคิดมาใส่ใจ อาจทำให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยเกิดความรู้สึกอึดอัดไปด้วยได้ค่ะ ลักษณะบุคลิกภาพอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ เป็นบุคลิกภาพแบบหนึ่งที่ทำให้คนมีอารมณ์ลึกซึ้ง รับรู้สิ่งรอบตัวได้ไวและรู้สึกถูกกระตุ้นได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ทำให้เราแสดงออกต่อสิ่งนั้นๆมากเกินไป จุดสังเกตว่าเราเป็นคนอ่อนไหวง่ายไหม เช่น มีปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่เข้มข้น คืออ่อนไหวต่ออารมณ์ของตัวเองและผู้อื่นได้ง่าย ทั้งทางบวกและทางลบ เต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย มักมีความเห็นอกเห็นใจ ประสาทสัมผัสไวต่อแสง สีเสียง เช่น ได้ยินเสียงรอบตัวแล้วหงุดหงิดได้ง่าย รวมถึงมักมีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับผู้อื่น เพราะไม่ค่อยมั่นใจและไม่เป็นตัวเอง ทำให้เกิดความกดดัน วิธีการรับมือก็คือ เข้าใจ รู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง ลดขอบเขตของอารมณ์ ไม่พาตัวเองไปมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องราวของคนอื่นมากเกิน เลิกเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น เพิ่มความเห็นอกเห็นใจให้ตัวเอง อย่ามัวแต่ซึมซับความรู้สึกของคนอื่น จนละเลยความรู้สึกของตัวเอง และที่สำคัญ อย่าให้การกระทำของคนอื่นมามีอิทธิพลต่อเรามากเกินไปค่ะ
อืม เราพูดถึงลักษณะและวิธีการรับมือของคนบุคลิกภาพอ่อนไหวง่ายกันไปแล้ว แต่ใช่ว่า highly sensitive หรือการที่อ่อนไหวง่ายเนี่ยจะไม่มีแง่ดีเลย นักบำบัดจิตหลายท่านก็ได้พูดถึงประโยชน์ benefit หรือ good point ต่างๆ เราก็สรุปมาให้ฟังกันค่ะ คนบุคลิกภาพอ่อนไหวง่ายเนี่ยมักจะไวต่อการรับรู้สภาพแวดล้อมรอบตัวพวกเขา มีความตื่นตัวสูง ซึ่งก็มักจะทำให้ไม่พลาดรายละเอียดต่างๆ หรือในการคอยสังเกตความเป็นไปต่างๆรอบตัวค่ะ เช่น การมองเห็นจุดปรับปรุงของงานที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป หรือว่าไวต่อสภาพอารมณ์ของคนอื่น ที่จะช่วยให้พวกเขาปรับตัวในสถานการณ์นั้นๆ ได้อย่างรวดเร็วค่ะ Highly sensitive people พวกเขาเนี่ยมักจะมีความสามารถในการดึงความเข้าใจนะคะจากการเป็นคน sensitive แล้วก็เปลี่ยนมันทำให้เกิดเป็นความสร้างสรรค์ความ creative ค่ะ เช่นความสามารถในการบรรยายถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครในสื่อต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้งกินใจเห็นภาพ แล้วก็ทำให้เกิดอารมณ์ร่วมเป็นต้นค่ะ ในขณะเดียวกันที่คนบุคลิกอ่อนไหวง่ายเนี่ยก็มักจะถูกมองว่าน่ารำคาญหรือว่าเรียกร้องความสนใจ จากการที่พวกเขาเองค่อนข้างไวต่อสภาพแวดล้อม อ่อนไหวต่อสิ่งเร้าที่มากระทบกับความรู้สึกนะคะ พวกเขาเนี่ยมักจะกลับไปคิดทบทวน มองในมุมของคนอื่น ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเข้าใจและมีความเห็นอกเห็นใจใครต่อใครเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งในบางครั้งนี้เองก็มักจะทำให้พวกเขาเนี่ย take it personal หรือว่ามองว่าทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวโดยตรงกับเขาเป็นความผิดของเขานั่นเองค่ะ เมื่อเขาเลือกที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมา แสดงความคิดความรู้สึกของเขาเนี่ยก็มักจะถูกมองว่าน่ารำคาญหรือว่าอาจกลายเป็นการเรียกร้องไปโดยนั่นเองค่ะ
ค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่อาจทำให้การสื่อสารมีความท้าทายก็คือด้านวัฒนธรรมหรือวิถีปฏิบัติของสังคมนั้นๆ ในบางสังคมหรือในบาง community ก็วางบทบาทของคนในสังคมแล้วก็คาดหวังให้มีความเป็นมืออาชีพ มีความเยือกเย็นอยู่ตลอดเวลา หลีกเลี่ยงการแสดงอารมณ์หรือความคิดอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งก็อาจทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่ายค่ะ
อืมค่ะ คือก็คือใจเขาใจเรานั่นเอง รับรู้ตัวเองแล้วก็รับรู้คนอื่นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พอดคาสต์สารคดี ห้า นาที ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ